มา เราก็จะมาอยู่กันต่อ ขอกุ้งโคโยตี้ได้ปะที่หนึ่งก็ได้ อืม อันนี้คือเราจะมาฮิวนะ อืม เดี๋ยวขอดูข้างบนก่อนเผื่อมันมีอะไร เอ้ย ไม่มีนี่ว่ะ ปะเฮ้อะ ไปทางนี้เนี่ย ทางนี้นะคือเป็นทางที่ถูกแล้วแหละ อืม ขี้เกียจ ขี้ ขี้เกียจไปลือแล้ว อืม มันมีอยู่หลายจุดนะที่ให้เปิดประตูพวกเนี้ย อืม ก็บอกแล้วว่าสลีปมึงก็ไปนอนดิไอ้เหี้ย มึงง่วงนอนไม่ใช่หรอ มึงก็ไปนอนดิสลีป มึงจะมายืนสู้ทำไมอ่ะ ยืนดักด้วยนะ อันนี้คือเบตาเบตัน เบตาเบตัน อันนี้คือเบตาเบตัน นี่คือโกลิกี้ น่าจะใช่ มีโกลิกี้ คาริกี้ ไคลิกี้ อะไร อะไรนี่เนี่ย ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอตัวสี่มืออะ ไคลิกี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ จำไม่ได้ แต่ว่าน่าจะใช่อะเนี่ย มาแล้วเราก็มาอยู่ตรงนี้ มาสู้กัน อืม บิลลี่ธามะร่างสอง บิลลี่ธามะร่างสองเหรอ งั้นก็เจอไฟเออร์บอล บอลไฟเออร์ แล้วก็มาตาโดการร่างสองเหรอ แตก เป็นไง โหดปะ น้องๆ ผมโหดปะ เดี๋ยวผมจะ จริงๆอ่ะมันก็อยากจะเล่น Black Clover M นะ อืม แต่ก็จะ จะเล่นให้มันจบไปเลย อืม เล่นให้มันจบไปเลยจะได้ เอ่อ จบเรื่อง จะได้ อืม หาเกมใหม่เล่น เว้ย ไอ้เสนอว่าไงไอ้เขียว ว่าไงไอ้เขียว ไอ้กิน ว่าไงวะไอ้เขียว ไอ้กิน จะสู้กับกูเหรอ อ่ะได้เลยพวก เออ ว่าไงวะไอ้เขียว ไอ้กิน อืม ผมนี่ไอ้บูนะ อืม ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่า ชื่อว่าบูนะ ก็หนึ่ง กู กูไม่ยอมเอาไอ้เลดมาเฉยแหละ ไอ้ซาโตชิอ่ะ ชื่อว่าเลดอ่ะ ในเกมมันชื่อว่าเลดใช่ไหมล่ะ เออ ชิเงรุมันชื่อว่ากิน ในเกมนะ ชื่อว่ากิน ชิเงรุอ่ะ ส่วนซาโตซาโตชิเราก็คือ ก็ชื่อว่า เลดอันเนี้ยเออไอเลดอันเนี้ย อันนี้คือไอบูนะไอผู้หญิงคนนี้คือชื่อว่าไอบู แต่ว่าในการ์ตูนอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไร อุ้ยคาแม็กไอสัตว์ คาแม็กต้องเจอนี่ โฉบไปหน่อย ฟองน้ำโอ้โหครึ่งหลอดเลยเหรอครับ มึงเล่นกูสักครึ่งหลอดเลยเหรอไอสัตว์ไอเขียว อืม อืมอันนี้ นี่ ปีจอต นี่คือปีจอต เปลี่ยนร่างมาจากปีเจียน แล้วก็ป๊อปโปร่างแรก อันนี้คือเคซี่ร่างสาม แต่ว่าไม่รู้ชื่อนะละ ร่างสองกับร่างสามคือผมไม่รู้ชื่อนะ แต่ว่ารู้ชื่อแต่ร่างหนึ่งคือเคซี่ มา อืม ไม่เปลี่ยนด้วยเก๋า อันนี้คือธรรมะธรรมะ ก็คือไอตัวต้นไม้อ่ะไอตัวต้นมะพร้าวอ่ะ อืม ไอตัวต้นมะพร้าวอ่ะเนี่ย อืม ร่างสองอ่ะไอตัวต้นมะพร้าวอ่ะเนี่ย อืม มาเป็นไงเราไอสัตว์ไอกีนไอเขียว เจอไอบูเป็นไงโหดเป้า เป็นไงเราไปแล้วไอสัตว์ ไปก็ได้วะมันมันบอกว่าไอ้เย้ยกูสู้มึงไม่ได้อีกแล้วกูไปก็ได้วะ เออไอเขียวบอก ไอ้กิน นั่นไงกูเห็นแวบๆนะ อืมเดี๋ยวนึกชื่อก่อนชื่อว่าอะไรวะ หัวหน้าแก๊งล็อกเก็ตอืม อ๋อคาซากิอืมชื่อว่าคาซากิ อืม มีลูกชื่อว่า เอ่อที่อยู่ในภาคโก โกซิลเวอร์ที่ชื่อว่าซิลเวอร์ อืม แล้วก็มีคู่แข่งก็คือไอโก ที่ชื่อว่าโกอ่ะ แล้วก็ซิลเวอร์ก็คือเป็นลูกของคาซากินี่เนี่ยไอซิลเวอร์ที่อยู่ ที่อยู่ในภาคโกซิลเวอร์ นั่นแหละ มากาลากาละ เอ้ยทำอะไรผมอะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเตรียมพร้อมกันละ สี่สิบสอง เดี๋ยวจะเตรียมพร้อมสู้กับคาซากิละ อืม เป๊ปซี่มาดิ แป๊บเป๊ปซี่กินเป๊ปซี่หน่อย แล้วก็ กินโค้กตาม น้ำเปล่าไม่ต้อง อืม อืม กินเป๊ปซี่กับโค้กก็พอ น้ำเปล่าไม่ต้อง อืม มา อืม เอ้ย เชี่ย มึงมาตรงนี้ได้ไงวะ ไอ้บู ไอ้สัตว์ มึงดูฐานกูได้ยังไงเนี่ย เออ ฐานแก๊งล็อกเก็ตกูได้ยังไง ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เอ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมกูจะไม่รู้อ่ะ กูก็เดินมาตาม quest เนี่ย เออ กูก็เลยรู้ไง อืม ทำไมผมจะไม่รู้ ผม ผมก็แค่เดินมาตาม quest มันก็เลยรู้ไง อืม รู้ทัน ไซงอน ไซงอนเนาะ ไซงอนร่างสามหรือเปล่า น่าจะเป็น เออ ไซงอน ไม่รู้ว่าร่างสองหรือร่างสาม ไม่รู้เหมือนกัน นี่ไอตัวตุ่นร่างสาม เอ้ย เออ มัน มันมีกี่ร่างวะ เคยเล่นอยู่ มันมีสามร่าง เออ ใช่ ไอ ไอตัวตุ่น ถามว่ามันโหดไหม มันก็โหด ที่มันโหดก็คือมันมีท่า Earthquake ไง อันนี้คือผมไฟล์ไปแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นประเภทมังกร ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันเป็นประ ประเภทมังกร เนี่ย แล้วก็ผัดหมี่อ่ะตัวหนาไม่สัตว์ มึงเล่นไม่ถูกตัวเลย มุดน้ำหนีแม่งเลยไอ้สัตว์ มึงตีกูโดนก็ตีดิ ไอ้สัตว์ ก็บอกแล้วว่าตีหนึ่งตีสองตีสามกูยังไม่นอน อืม กูยังเล่นเกมอยู่เลย ถูกปะ ถ้าเกิดหาว่าผมพูดไม่ถูกนะ ก็คือไม่รู้ว่าไงละ นี่คือ ยาโด ไม่ใช่ยาโด คืออะไรวะจำไม่ได้ เซิร์ฟไป นี่โดรัน อืม ใช่ละ นี่โดรัน ไอตัวเนี้ย ชื่อว่านี่ นี่โดรัน เซิร์ฟต่อ ไอสัตว์ธาตุดินเนาะ สี่สิบห้า สี่สิบ สี่สิบเก้า ไอตัวนี้เมื่อไหร่มึงจะเปลี่ยน ถ้าเกิดมึงไม่เปลี่ยน กูไม่รอแล้วนะ อืม มันน่า มันน่าจะเลี้ยงให้เชื่องนะ ไอตัวเนี้ย แล้วช่าง ช่าง ช่างมันเถอะ อืม ช่างมัน สี่พันหนึ่ง เอามา เออ ไอสัตว์ งั้นกูขอตัวลา กูไปก่อยละ กูไปก่อย ขอฝากไว้ก่อนเนอะมึง อย่าลืมมาเอาของฝากแล้วกันน้อง น้องอย่าลืมมาเอาของฝากจากพี่แล้วกัน แล้วก็เราก็จะมาเอา เอา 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 เอาอันนี้ไง อืม เอาอันนี้ไง เอาอันนี้ไง ที่ต้องการ นี่ Master Ball ที่ต้องการ Master Ball นี่ไง บอลในตำนานสีม่วง โหดเป้าโหดเป้าโหดเป้า แล้วก็ ผมไม่ขี้เกียจ ขี้ขี้เกียจเดินลงนะขอใช้ท่า ดิก บิน บินไปเลยขุดดินไปเลย มาเสร็จเรียบร้อย อันนี้คือท่าดิกนะ ผมถึงไม่เปลี่ยนไง อืมเพราะว่าหนึ่งจะเอาไว้ ใช้ขุดดินหนีออกจากถ้ำ ไม่อยากจะไปซื้อเชือกเชือกอะเชือกวิเศษอะ อืม อืม อันนี้พวกแก๊งล็อกเก็ตมันก็หายไปแล้วนะ แล้วเราก็ มาตรงนี้ ยังสู้ยังยังเอ้ย นึกว่าสู้ยังไม่เสร็จ นึกว่าเอ้ยนึกว่าสู้เสร็จแล้ว เพราะว่าผมจะมาเอาเอาเอา อืม เอาโปเกมอนด้วยแหละ มันมีโปเกมอนอยู่ ผมเคยเล่นอยู่ จริงๆก็ไม่เคยได้หรอกภาคเนี่ยจริงๆ ก็อย่างที่บอกมันมันมันเลียนแบบ ภาคไฟเลส ก็เลยรู้ไง ก็เลยกินนิ่มเลยคราวนี้กู ผมก็เลยกินนิ่มเลยคราวนี้กูเออนั่นแหละ ก็เลยรู้เลยคือกินนิ่มเลย อืม อืม โดนมาดิ หมดแล้วเหรอ เอาเงินมาแปดร้อยมาสู้กัน กูจะเอา อืมไอเทมที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยอืม นี่เหรอ ไอสัตว์ เอาเหรอ เอาดิเอาดิแพ้ทางนะเฟ้ย ตัวอะไรอีก ไอตัวนักมวยเหรอ แพ้ทางนะเฟ้ย เป็นไงเรา บอกแล้ว อืม อืมอืมจะเอาตัวตัวไหนตัวนี้หรือเปล่า อืมตัวนี้ เอาดีป่าวะ อืมเอาตัวนี้ก็เอาตัวนี้วะ อืม มาไม่เรื่องมากอืมไม่ต้องตั้งชื่อหรอก งั้นเดี๋ยวแป๊บนึง มาเราก็จะไปสู้กับยิมสะกดจิตน่าจะใช่ เอ้ยกูจะเอาบอลเนี่ย จะเอาเนี่ยได้เปล่าแม่งไม่ยอมให้กู เห็นว่ามันไม่ยอมให้กูเลย จะไปสู้กับยิมสะกดจิตน่าจะใช่นั่นไงใช่จริงด้วย สะกดจิต อืม นะกูเดินมาให้มึงกูกูเดินมาสู้กับมึงนะเนี่ย ยาดงว่ะ เจอกับยาดงว่ะ อุ้ย นิดเดียว ทำอะไรได้น้องเจอกับยาดงว่ะ ยาดงเยอะ ยาดงอีกแล้วเหรออะไรก็ยาดงยาดงยาดงเนาะ อืมยา ยาโดลัน ร่างสองของยาดง เอ้ยแมน มันล็อก skill ไว้เนี่ยว่า เจอไฟแล้วกัน ล็อก skill ไว้เหรอ เอาเงินมาหกร้อยก็เอา หกร้อยหกสิบก็เอา อืมตรงไหนวะ อืม สี่ตัว เคซี่ เคซี่ซีเค เคซี่ใช่ปะ เคซี่เหรอยาดงเหรอ เจอไฟแล้วกัน อืม แตก แล้วก็เอ้ยมิสเตอร์ไม้ว่ะ มิสเตอร์ไม้มาทำไม เคซี่ร่างสองมาทำไม มา หกร้อยยี่สิบกูก็เอา อืมตรงไหนวะ มิสเตอร์ไมค์อีกแล้วเหรอ มิสเตอร์ไมค์ เวลสามสี่แล้วไงอะ ได้ skill เหรอ อืม skill water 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 อืมงั้นเปลี่ยนให้อันนี้ skill ธาตุน้ำไง มา เคซี่ ร่างสอง มาดิครับ เอาดิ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 จะสู้กับผมหรือ สู้กับผมได้เปล่า สู้ไปแล้ว อันนี้ก็มาแล้ว อืม ตรงไหนวะ ไอเราก็ลืมไปแล้ว คือต้อง ต้องสุ่มเอาอ่ะ อันนี้ Ghost Rider Rider Ghost เหรอ Ghost Rider เหรอ Ghost Rider เหรอ Ghost Rider เหรอ กลัวที่ไหนเรา Ghost Rider ก็กลัวที่ไหนเรา กลัวได้เหรอ Ghost Rider Ghost อีกแก Ghost ล่างสอง เวลห้าสิบแล้วอะ เอาไงอะได้เงินมาพัน พันห้าสิบเจ็ด นี่ก็ไปแล้ว ช่องนี้ก็เอ้ย กูไปแล้วช่องเนี้ย ช่องล่างกูไปแล้ว เหลือช่องนี้ช่องเดียว อืม อืม ช่องนี้ใช่ป่ะ อืม ตอนนั้นเรามาช่องนี้ใช่ไหม เนี่ยเรามาช่องนี้ เหลือแต่ช่อง เหลือแต่ช่องข้างล่าง อืม อืม จะเอาลอดช่องไปละไอ้สัสเดี๋ยวก็ช่องไปช่องมาเนาะ อืม จะเอาลอดช่องเปล่า โกส อืม แตก เอาเงินมา อืม เดี๋ยวก่อน ขอไปตรงนี้ก่อน เผื่อใช่ ไม่ใช่นี่หว่า ตรงไหนวะ งงงั้นนี่ เอาดิ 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 เจ้าไง เจ้าไง เออ ตรงนี้เหรอ อืม นี่เนี่ยมันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ สู้ยัง สู้แล้ว เนี่ย สู้ยัง อันนี้ยังไม่สู้ว่ะ ยาดง ยาโดลัน ยาโดลัน โอ้ย ถ้าไฟมิด มิดเหรอ เอาใหม่ มิดก็เอาใหม่ ครึ่งหลอด โอ้ย ไอ้สัส มึงเก่าเหรอ เอ้ย ตาย โอ้ย เจ็บปวด สายฟ้า อืม เป็นไงเรา ไอ้สัตว์ต้องชุบเลยเป็นไง เออ เมื่อกี้เรามาตรง ตรงไหนวะ ลืม ลืมดูเลย อืม ชุบก่อนมันนึง ขอชุบก่อน ชุบให้ลิซาดอน แล้วก็ให้กินเป๊ปซี่โค้ก อืม เป๊ปซี่โค้ก กินไปเลย อืม ตอนนั้นเรามาตรงไหนวะ อืม ตรงนี้น่าจะใช่นะ ก็ไม่ใช่อยู่ดี อืม ตรงไหนวะ อืม ตรงนี้ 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 เคลียร์แล้ว ตรงไหนวะ อืม ตรงไหนวะ อ้าว กูมามั่วนะเนี่ย อืม ตรงไหนวะ ถ้าเกิดจำไม่ผิด จำไม่ผิด อืม ตรงนี้เหรอ นี่เนี่ยมีอยู่สี่ช่องนี่เนี่ย ตรงไหนวะ อืม ยังไง ยังไงน้อง น้องจะไงกับพี่ ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ เฮ้ย นี่สู้ยัง สู้แล้ว เออ มา เราก็มาสู้กัน มั่ว มั่ว อันนี้คือสายมั่วเลย เออ มา ถึงแล้วไอสัตว์กว่ากูจะถึงมึง มา ไอตัวนี้เหรอ แล้วไงอ่ะ ไฟ อย่าเปลี่ยนตัวนะไอสัตว์ ถ้าเกิดเปลี่ยนตัวแล้วมึงโดนกูแน่ ไฟ เป็นไงเรา โดนเป็นสองดอก ไม่เปลี่ยนด้วย ยาดงอีกแล้ว อืม ยาโดรัน เดี๋ยวเจอสายฟ้ากูแน่ เซิร์ฟได้ไง เซิร์ฟแล้วไง ทีเดียวแตกนะมึงอ่ะ เป็นไงล่ะ เอาไม่แตกหรอ อ้าวกูตีได้สองทีนะน้อง มึงฮิววันนี้กูตีได้สองทีนะน้อง อ้าวทีเดียวก็แตกแล้ว อะไรครับเนี่ย สี่สิบห้า สี่สิบสี่ อีวุย เอ่อ ขอเป็นลิซาดอน ตัวอะไร ไอตัวนี้เหรอ อืม ทาพายุหมุน อันนั้นไม่ต้องมากิน ไม่ต้องมากิน อะไร ทำอะไร ไม่ต้องมากินบัฟหรอก ไอ้สัส ก็แตกอยู่ดี เคซี่ล้างสามหรอ ต้องเอาดุดุหน่อย เอ้ยร่างเมกา ไอ้สัสเอ้ยมึง มึงเป็นร่างเมกาได้ไง กูยังเป็นละ เป็นไม่ได้เลย คือผมจริงๆ ผมก็ทำไม่เป็นอะ ร่างเมกาน่ะ อืม ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไง แต่แค่นี้ก็โหดแล้ว ไม่ต้องเป็นร่างเมกาหรอก อืม เป็นร่างเมกาด้วย มา เอาเข็มขัดมา อืม มา อืม เราขอเราขอขอดูก่อน อืม เจ็ดอัน เอ้ย หกอันดิ เอ้ย พวกมึงมีทางออกให้กูเปล่า ตรงไหนวะทางออก เอาแล้วไง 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 เฮ้ย อ๋อ นี่ไง เจอละ อืม อันนี้ก็คือผ่านแล้วนะ ยิมสะกดจิต เหลืออีกสองเข็มใช่ปะ เหลืออีกสองเข็มใช่ปะ เดี๋ยวผมจะขอฮิวก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อเลย เดี๋ยวต่อก็ต่อย แค่นั้นแหละจบ งั้น แป๊บนึง